รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์ฝึกมีชีวิตนะคะของเราเป็นศูนย์เรียนรู้ที่นำผักตบชวามาพัฒนาเป็น product แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนสร้างนวัตกรรมสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะคะ ตัวเส้นใยผักตบชวาเนี่ยเราจะนำมาทอผ้าตัวต้นเปลือกแล้วก็ฟองน้ำเราก็นำมาแยกนะคะแล้วก็ต้มเป็นกระดาษเป็นกระถางแคคตัสใบผักตบชวาเนี่ยสองใบเราประกบกันแล้วก็ขึ้นมวลความร้อนจะได้จานรักโลกนะคะตัวกันกระแทกแล้วก็ตัวที่เป็น air bubble เอาไปแทนทรายแมว
ของดีบ้านฉันวันนี้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมากันที่ศูนย์ฝึกมีชีวิตกศน.อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับครูเต้ย ผู้ที่พลิกเกมวัชพืชเจ้าปัญหา ให้กลายมาเป็นวัชพืชที่สร้างมูลค่า จากเส้นใยผักตบที่สามารถนำมาทอผ้าและทำตะกร้าจักสาน สู่เส้นบะหมี่หยกชวารสเด็ด ที่ช่วยการันตีความสำเร็จในไอเดียสร้างสรรค์ของพี่น้องตำบลหนองน้ำใสได้อย่างยั่งยืนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ศูนย์ฝึกมีชีวิตกศน.อำเภอภาชีได้สร้างสรรค์ขึ้นมานั้นจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมากันที่กศน.ตำบลหนองน้ำใสอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูที่นี่นะคะ เขาปังมาก เพราะว่าเขานำเอาผักตบชวาค่ะ มาแปรรูปแล้วก็ต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับครูเต้ยนะคะ ครูกศน.ตำบลหนองน้ำใสอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะครูเต้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป ว่าที่กศนหนองน้ำใสเนี่ยปังมาก
ค่ะ
เพราะว่าเอาผักตบชวาที่เรามองดูแล้วมันไม่ค่อยจะมีค่าอะไรด้วยซ้ำไปใช่ไหมใช่ไร้ค่าเลย
ใช้คำว่าไร้ค่าเลย แล้วก็สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย
อ่าแต่ว่าที่กศนหนองน้ำใสนำมาสร้างมูลค่าได้อย่างมากมายเลย
อืม ค่ะ
นะคะ ต้องถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนว่าอะไรคือไอเดียที่ทำให้เราแบบว่านำเอาตัววัชพืชในน้ำเนี่ยเจ้าผักตบชวาตัวเนี้ยค่ะ มาสร้างมูลค่าได้ขนาดนี้
ก็คือดั้งเดิมของภูมิปัญญาที่นี่เราเป็นกลุ่มทอผ้าขาวม้านะคะ
ค่ะ
ก็เราใช้ เอ่อ กลุ่มอาชีพผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดค้นนวัตกรรม
ค่ะ
ก็คือจากเดิมผ้าขาวม้าในเม็ดละร้อย แล้วปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ เอ่อ ธรรมชาติรักโลกมาแรง
ค่ะ
แล้วปัญหาผักตบชวาเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ของอยุธยา แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของระดับประเทศ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราหยิบจับ อ่า ผักตบชวามาใช้ประโยชน์ ถ้าเขามีเส้นใยมากพอที่จะเอามาทอผ้าได้ ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่เราจะทำนวัตกรรมตัวนี้ให้กับชุมชนของตำบลหนองน้ำใสได้สร้าง
อืม
อ่า โปรดักต์ตัวใหม่
ค่ะ
นอกจากผ้า อ่า ขาวม้าแล้วก็จะเป็นผ้าจากเส้นใยทอจากผักตบชวาค่ะ นี่จุดเริ่มต้นเลย
ค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากผ้าก่อนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผ้าทอมือค่ะ
ค่ะ ผ้าทอมือก่อนเลย แล้วตอนนั้นเอ่อที่เราคิดค้นว่า เอ๊ะ เส้นใยจากผักตบชวาเนี่ยมันสามารถนำมาเป็นผ้าได้ นี่คือเราทดลองกันอยู่นานไหมคะครู
จากดั้งเดิมเราจะมีเรื่องของการจักสานอยู่แล้ว แล้วเส้นใยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเหนียว
ค่ะ
มันเป็นลำต้นที่สามารถเอามาถักทอ
อา
เป็นเปีย เป็น เอ่อ เอ่อ ที่นอน เป็นเปลยวน มันถือว่ามันมีเส้นใยนั่นน่ะ
ค่ะ
เราจะเอาออกมายังไง ก็เลยรวมตัวกับชุมชน แล้วก็แกะเส้นใยในต้นของ ของผักตบตอนแห้งๆ พอแกะเส้นใยออกมาได้
ค่ะ
แล้วก็ให้กลุ่มทอผ้าทอ ให้ได้
ค่ะ
เอ่อ ดูว่ามันมี มันมี texture ที่สามารถสวมใส่ได้ไหมแล้วก็ได้รับ เอ่อ การสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่คิดค้นเครื่องแยกเส้นใยของผักตบออกมาเพื่อที่จะส่งให้กับกลุ่มทอผ้าได้ทอเป็นผืนผ้าค่ะ
ค่ะอ๋อนั่นก็คือคุณสมบัติแรกของผักตบชวาก็คือความเหนียวทนทานนั่นเองแต่ใครจะไปรู้ว่าผักตบชวาสามารถนำมาต่อยอดแปรรูปเป็นของกินได้ด้วยอะ
เหนียว ใช่ ก็ด้วยพอเรามีกระบวนการตีแยกเส้นใย
ค่ะ
หนึ่ง ตันเนี่ยเรามาตีแยกเส้นใยออกเนี่ยเราจะเหลือเปลือกและฟองน้ำ
ค่ะ
หนึ่ง ตันจะแยกเส้นใยออกมาแล้วได้ หนึ่ง กิโลแห้ง
ค่ะ
หนึ่ง กิโลแห้งนะคะ หนึ่ง ตันจะเหลือ หนึ่ง กิโลแห้ง
อืม
ที่เหลือเป็นเปลือกและฟองน้ำ ก็คือถ้าเรามองกันง่ายๆมันคือขยะจากการเอาไปทอผ้า
ค่ะ
ค่ะ ตรงนั้นน่ะเราก็ต้องหาเส้นทางที่จะทำให้เขามีราคาแล้วก็สร้างรายได้อีก อีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ
ค่ะ
ส่วนต้นที่เป็นต้นอ่อนเราไม่สามารถตีเส้นใยออกมาได้ มันไม่มีใย
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราไปทำอะไร ถ้าเอาไปทำปุ๋ย ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยแห้งได้ แต่ราคาก็ไม่ได้สูงอยู่ที่ สิบ บาทอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาแปรรูป
อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นในพื้นที่ของ อ่า เกษตร
ค่ะ
น้ำทานได้ อ่า น้ำสะอาด ก็เลยเลือกที่จะแปรรูปเป็นเรื่องของบะหมี่เส้นสดจากผักตบชวา
ค่ะ
เพราะว่าของเราน่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
อา
ถ้าทำตัวเส้นอย่างเงี้ย เวลามี อ่า กลุ่มเป้าหมายมาเป็นคณะดูงานก็จะนำเสนอตัวเส้นผักตบชวาตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นมื้อเที่ยงให้กับคณะดูงานด้วยค่ะ
ค่ะ อืมคือเอามาทำเป็นเส้นนี่ใช้ตรงส่วนของต้นอ่อนเหรอ
ต้นอ่อนใช่ค่ะ ต้นกลางของเขาเลยค่ะ พร้อมกับหนึ่งใบกอด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีคุณสมบัติของเป็นยาเย็น เป็นมีคลอโรฟิลล์และมีไฟเบอร์
โอ้
ทำ ทำ อ่า ทำเป็นเส้นสดของบะหมี่เส้นสดผักตบชวาค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้เราวิจัยอยู่นานไหมคะครูว่าอุ๊ยมันมีคุณสมบัติมีประโยชน์หลากหลาย
ก็ครู <chuckles> ด้วยด้วยครูกศนเองไม่ได้มีกระบวนการตรงนี้ก็จะได้มเกษตรนะคะมหาเกษตรเรื่องของฟู้ดไซน์มาช่วยตรง
ค่ะ
เอ่อ การตรวจค่าน้ำแล้วก็ เอ่อ ติดต่อไปทางกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเรื่องของการมาดูวัตถุดิบว่าเราเก็บจากแหล่งน้ำไหนแล้วมัน เอ่อ ทานได้ไหมค่ะ ก็มี
ค่ะ
อ่า การันตีในมาตรฐานของ เอ่อ Green Product ค่ะ
ค่ะโอ้โฮนี่น่าสนใจมากนะคะตั้งแต่การทอผ้าแล้วทเอามาเป็นบะหมี่อีกอะน่าสนใจมากเลยแล้วนอกเหนือจากสองอย่างนี้แล้วเรายังมีแปรรูปเป็นอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเราร้อยเรียงเส้นทางของผักตบชวาที่เรานำมาสร้างรายได้นะคะ
ค่ะ
รากทำปุ๋ย ต้นทำใย
อืม
ใบทำจาน ต้นอ่อนทำอาหาร
ค่ะ
เปลือกฟองน้ำทำกระดาษทำกระถาง แล้วก็ต้นสั้นเป็นกันกระแทก แล้วก็ทำเป็น Air Bubble หรือเป็นทรายแมวนะคะ
ค่ะ
ที่เหลือทั้งหมดก็คือถ้าเป็นองค์รวมในการนำหนึ่งต้นมาแยกองค์ประกอบก็ได้ถึงเจ็ด เจ็ด Product เลยค่ะ
โอ้โฮก็คือใช้ได้ตั้งแต่รากนะไปจนถึงตัวเอ่อต้นอ่อนเลยนะคะใช้ได้หมดเลยได้ทุกส่วนเลยเนี่ยจากที่แบบไหนใครมองไม่เห็นค่าเนาะไปขุดลอกกันเอาไปทิ้ง
ใช่ค่ะได้ทุกส่วน ค่ะ ใช้งบประมาณเปลืองด้วย
เออ ใช่จนตอนนี้นะคะเอามาต่อยอดได้อย่างมหาศาลเลยนะคะแล้วเราเคยเอ่อได้ลองคำนวณดูไหมคะว่าจากที่เราเอ่อขยะที่อยู่ในแม่น้ำที่เป็นวัชพืชแล้วเนี่ยค่ะเราสามารถลดปริมาณขยะไปได้แบบเยอะขนาดไหนอะ
ค่ะ อ่า คือการนำผักตบชวามา มาสร้างรายได้เนี่ย ตรงนี้คือลดในเรื่องของการใช้น้ำของผักตบชวาด้วย
ค่ะ
ผักตบชวาเนี่ยใช้น้ำแปดเท่าเลยนะ
ค่ะ อืม
ปกติมนุษย์เนี่ยเราใช้น้ำในการเกษตร อ่า
ค่ะ
ถ้าเกิดหน้าแล้ง มันจากที่แล้งอยู่แล้ว ถ้ามีผักตบชวาก็จะแล้งเร็วขึ้นแล้งหนักเลย
แล้งอีก อืม
อ่า ถือหรือถ้ามีหน้าน้ำ หน้าน้ำมาถ้ายังมีผักตบชวา น้ำก็ไหลไม่ดีใช่ปิดกั้น
ก็ปิดกั้นอีกอืม
แล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันอีกนะคะ ในพื้นที่ของอยุธยา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาของทุกๆคน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นปัญหาของคนใดคนหนึ่ง ถ้าเราเอา
ค่ะ
อ่า ผักตบชวามาใช้ประโยชน์ เอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ คือมองเห็นว่าเขามีค่า แล้วหยิบจับเขาขึ้นมา
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปปลูก ไปดูแล หรือไป เอ่อ เลี้ยงดูเขา เพราะว่านี่คือธรรมชาติให้มา
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้ให้มากที่สุดในแต่ละครั้งที่เราเก็บมาหนึ่งตันเนี่ยจะแยกองค์ประกอบแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ได้ประโยชน์หลากหลายทางมากเลยนะคะ ช่วยลดปริมาณขยะแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย คือต่อวันรายได้รวมๆนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเอารายวันเป็นหมื่นอยู่แล้ว หลักหมื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการผักตบอย่างเดียว แต่ว่าเอ่อเรื่องของท่องเที่ยวเชิงเชิงนิเวศ พอพอที่นี่เป็นศูนย์ที่บริหารจัดการผักตบชวาแบบครบวงจร ก็จะมีคณะดูงานที่สนใจว่าคุณมีแนวคิดยังไงในการนำผักตบชวาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีรายได้กลับเข้าชุมชน ก็จะมีรายได้ทั้งหมดหลายทางที่จะทำที่ได้มาจากผักตบชวานะคะ ก็เป็นเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ นี่นะคะ ศูนย์การเรียนรู้เรื่องของผักตบชวาแบบครบวงจร วันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามชมของดีบ้านฉันให้ดีเลยนะ เพราะว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ จากที่เราเคยเห็นกันว่าผักตบส่วนมากจะทำเป็นงานสานเนาะ แต่วันนี้มากมายกว่างานสานจะมีอะไรบ้าง
จากสารค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าผักตบชวาหนึ่งต้นเนี่ยเราจะสามารถนำมาทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
จากการที่เราเก็บผักตบมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้ากระบวนการล้างค่ะ
ค่ะ
ล้างของเรานะคะจะแยกองค์ประกอบในการทำของบ่อทั้งสามบ่อนี้เลยนะคะ บ่อแรกนะคะจะเป็นบ่อที่หนึ่งก็คือน้ำสกปรก ก็คือเราเก็บผักตบขึ้นมาจะลงที่บ่อที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขึ้นมาล้างบ่อที่สองก็คือน้ำที่สกปรกปานกลางนะคะ แล้วก็เข้าบ่อสุดท้ายก็คือน้ำสะอาด ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยทำให้เราลดการใช้น้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ล้างผักตบชวาได้สะอาดขึ้น เราจะแยกตัวต้นผักตบแล้วก็ตัวใบเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยวต้นยาวเราจะเอามาตีแยกเส้นใยค่ะ
ค่ะ เพื่อนำไปทอผ้าใช่ไหมคะ
อ่านำไปทอผ้าค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราผ่านการล้างผักตบชวาเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาสู่กระบวนการนี้เลยเรียกว่าอะไรคะครูเต้ย
ค่ะ ตีแยกเส้นใย เมื่อกี้นี้เราแยกองค์ประกอบ
ค่ะ
ต้นอ่อนเอาไปทำอาหาร
ค่ะ
ต้นแก่เอามาตีแยกเส้นใยเอาไปทอผ้าค่ะ
ค่ะ ซึ่งต้องให้ครูเต้ยเล่าให้ฟังเมื่อก่อนนี้ก่อนที่เราจะมีเครื่องตัวนี้มาน่ะ เราใช้วิธีการตีเส้นยังไงนะคะ
วิธีการแกะเส้นใยออกจากต้นแห้ง เราใช้เข็มหมุดนะคะ
ค่ะ
แกะทีละเส้น แล้วก็เอาเส้นใยของเขามาต่อ
อืม
แล้วก็ถึงส่งป้าเรนูทอค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ นะ คือกว่าจะได้แต่ละเส้นนะ
กว่าจะได้เพราะว่าก่อนที่เราจะไปของงบประมาณหรือขอความช่วยเหลือจากใครเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่ามันทำเป็นผืนผ้าได้
ค่ะ
เส้นใยผักตบชวาเอามาทอผ้าได้
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเครื่องรีดเส้นมา
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ จากท่านผู้ว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ พอได้มาแล้วนี่เป็นยังไงมั่งคะ
โอ้จากหนึ่งตันตีแป๊บหนึ่งได้เส้นใยเอาไปทอผ้าได้จำนวนมากเลยค่ะ
ค่ะ รวดเร็วเลย ได้ครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่จ้ะ
ห้า ต้นเลยนะคะ จากที่แบบว่าเราต้องทำทีละต้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ดุลทำครั้งหนึ่งเนี่ยพอห้าต้นออกมาใยเขาเยอะมาก
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่แยกออกจากใยก็คือเปลือกกับฟองน้ำที่หนูเห็นด้านล่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อมานี่เราจะอ่าเราจะเอาตัวเปลือกกับฟองน้ำของเขาน่ะไปต้มทำกระดาษแล้วก็ทำกระถางค่ะ
อาที่เป็นเศษอยู่ตรงนี้ ค่ะ นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเส้นใยที่เราตีออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย
ตีเสร็จแล้ว จ้ะ
คุณผู้ชมอันนี้ก็คือเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราอ่าตีสดออกมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีความเขียวอยู่นะ
อ่าตีสดเลย
แล้วก็ค่อยๆขยับสีมา
ใช่ค่ะก็คือเราจะไม่ได้เอาไปตากแดดนะใช้อยู่ในที่ร่มแล้วก็ให้เขาแห้งโดยธรรมชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้เส้นใยเขาเหนียว
ซึ่งการรีดเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำถึงกี่ครั้งด้วยกันนะคะ
สามถึงห้า ครั้งจนกว่าเปลือกและฟองน้ำที่เกาะติดอยู่กับเส้นใยจะหลุดออกหมดค่ะ
ค่ะ จนได้เป็นเส้นใยที่มีความสวยงาม
อ่าพอนุ่มแล้วก็ส่งให้ป้าทอผ้าได้เลยค่ะ
อืม นี่ค่ะ กว่าจะได้มาเป็นเส้นใยนะคะ ก็ต้องผ่านกระบวนการเนาะต่างๆมากมาย แล้วก็ถูกการคิดแล้วก็วิเคราะห์นะคะ วิจัยมานะจนได้เส้นใยกันเอาไปทอผ้าแบบนี้นะคะ
ใช่จ้ะ
พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากผักตบชวานะคะ ซึ่งนำมาต่อยอดเป็นเส้นบะหมี่นั่นเองนะคะ วันนี้มาอยู่กับพี่ปุ้ยด้วยนะคะ จะมาสาธิตให้เราดูสวัสดีค่ะ นี่ต้องให้ครูเต้ยนะคะ บอกเราดีกว่าว่ากรรมวิธีในการทำตัวบะหมี่เนี่ยค่ะทำยังไงบ้าง
ค่ะบะหมี่หยกชวาของเรานะคะวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบหลักที่เราใช้วันนี้ก็คือต้นอ่อนของผักตบชวา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้นแก่เราเอาไปตีแยกเส้นใยแล้วต้นอ่อนเราเอามาทำอาหารค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากการตวงนะคะตัวแป้งนะคะที่จะเป็นเบสหลักของการทำบะหมี่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะทำอยู่ที่ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัมนะคะ
หรือครึ่งกิโลนะคะ
ค่ะ
เราจะใส่แป้งสาลีนะคะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบกรัม อันนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีอีกตัวหนึ่งสีเขียวนะคะอีกสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะวันนี้เราจะสาธิตอยู่ที่ห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอได้แป้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นหลุมเอาไว้นะคะนี่อันนี้คือของแห้งต่อมาเราจะตวงของเหลว
ค่ะ
ของเหลวของเราก็คือวันนี้ก็จะเป็นผักตบชวาที่เราปั่นละเอียดไว้เอาไว้แล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้ใส่เท่าไหร่คะ
ของเหลวจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าค่ะสองร้อยยี่สิบห้ากรัมเราจะใช้ผักตบอย่างเดียวก็ได้หรือจะใส่ไข่ด้วยก็ได้เพราะว่าบะหมี่ไข่ก็จะมีอีก
ค่ะ
texture หนึ่งก็คือความนุ่มลื่นค่ะแต่ถ้าชอบแบบกรึบกรอบก็ใส่เฉพาะผักตบอย่างเดียวก็ได้ค่ะวันนี้เราจะใช้สูตรของอ่าไข่ด้วยหนึ่งฟองเกลือป่นนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะเกลือป่นนี่จะช่วยในเรื่องของถนอมอาหารนะคะแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับตัวบะหมี่ของเราแล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่จนได้สองร้อยสามสิบกรัมจะแต่งสีนิดหน่อยนะคะเอ่อเป็นสีน้ำใบเตยค่ะแล้วก็ตีทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเพื่อที่จะเริ่มการนวดแป้ง
ค่ะ ค่ะ ผลตอบรับก็คือดีตั้งแต่ปีแรกเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเรามีจุดมุ่งหมายว่าคณะดูงานหรือมาท่องเที่ยวเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือชวาหวาน
ค่ะ
ใช้ตัวเส้นบะหมี่ผักตบเนี่ยเป็นเป็นมื้อเที่ยงของของคณะดูงานนะคะเราเราเอาสิ่งที่
อืม
คิดว่า ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอเขาได้กินแล้วก็ถูกปากก็จะซื้อกลับบ้านนะคะ
อืม
เราจะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรที่ใส่ไข่กับสูตรที่ไม่ใส่ไข่
ค่ะ
นวดประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะพัก หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ให้กลูเตนทำงานนะคะ ถึงจะขึ้นเส้นได้นะคะ
เรียบร้อย
ค่ะ
เสร็จขั้นตอนของการนวดแป้งแล้ว
ค่ะ
นะคะ จากนั้นก็รอ หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งค่ะเป็นผักตบล้วนค่ะ
เรียบร้อย หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการขึ้นเส้นกันนะคะ
ค่ะ
นี่ ออกมาแล้ว
อ่า อันนี้คือผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ
นี่
เราจะ
ค่ะ
นวดให้เขาเนียนนะคะ โดยเครื่องนวดไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ อืม ก็นำ
นวดหนึ่งครั้งแล้วก็พับทบเริ่มใหม่นะคะ เครื่องตัวนี้จะช่วยให้
อืม
เบาแรงชุมชนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้บะหมี่เร็วขึ้น
ค่ะ
พับแล้วก็กลับเข้าเครื่องใหม่เหมือนเดิมจนกว่าเนื้อบะหมี่จะเนียนค่ะ เราก็จะรีดให้บางที่สุดนะคะ สามารถเป็น เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวทอดได้
ค่ะ
พอ รีดบางได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเลือกไซส์บะหมี่ว่าจะเป็นบะหมี่เบอร์ไหน เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ อ่า ขึ้นเส้นนะคะ
ขึ้นเส้นค่ะ
แล้วก็รอรับฝั่งนั้นได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ นี
เอามือสองข้าง
่
ได้เรียบร้อยค่ะ บะหมี่เส้นสดจากผักตบชวาค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ หน้าตาของบะหมี่หยกชวานี่น่าทานมากเลยนะคะ
จ้ะ
เส้นสวยนะ แล้วก็มีความเหนียวนุ่มนะ
ใช่
นี่หนึ่งกล่องก็มีเก้าก้อนด้วยกันนะคะ หนึ่งกล่องนี้เราขายราคาเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ถ้าเราทำวันนี้แล้ว ลวกทานก็จะได้ texture เส้นสดนุ่มลื่นนะคะ แต่ถ้าอยากได้ texture กรึบกรอบก็เก็บเอาไว้ สองถึงสาม วันแล้วค่อยมามาลวกนะคะ ก็จะ
เส้นจะใส
ค่ะ
อาจะใสเลยค่ะ
ขึ้น
เส้นจะใสสวยเลยค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจไหมอยากจะสั่งตัวบะหมี่หยกชวาไปทานนี่สั่งได้ทางไหนบ้างอะคะ
ศูนย์แปดสี่หนึ่งสี่สองสองห้าสามสี่ค่ะ
ค่ะ
ปุ้ยค่ะ
ค่ะ ก็ทักพี่ปุ้ยมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วเขามีกลิ่นด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะเป็นพืชใช่ค่ะ
ใบเตย
อืม นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมคะก็มาสู่ฐานเรียนรู้ฐานสุดท้ายของเรานั่นก็คือการทำจานจากใบผักตบชวา
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งกระบวนการทำนี่ทำยังไงบ้างคะครู
จากเดิมที่เราได้อินเสิร์ตในเรื่องของการแยกองค์ประกอบของต้นผักตบชวานะคะ ต้นแก่เอาไปตีเส้นใย ต้นอ่อนเอาไปทำอาหาร ส่วนใบ
ค่ะ
เราก็ไม่ทิ้งค่ะ เราเอามาทำจานจากใบผักตบชวา ใบผักตบชวาสองใบนะคะ ประกบกันขึ้นรูปเป็นรูปจาน เป็นภาชนะรักโลกของกลุ่มเราค่ะ
ค่ะ อืมนะคะจนกลายมาเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ทำมาจากต้นผักตบชวาทั้งต้นที่มีหลากหลายมากเลยนะคะเยอะมากๆเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆอันด้วยแต่แน่นอนว่าระหว่างทางกว่าจะไปสู่ความสำเร็จมันก็ต้องมีการหยิบยื่นอานะความสนับสนุนช่วยเหลือจากส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนใช่ไหมคะเอ่อการที่หน่วยงานต่างๆได้เข้ามาสนับสนุนเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างให้ครูเล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ค่ะ จากสิ่งที่เรารวมกลุ่มของชุมชนนะคะ
ค่ะ
สร้าง Product จากสิ่งที่เรียกว่าไร้ค่า แล้วก็สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ว่าได้จากผักตบชวาสิ่งที่ทุกคนมองว่ามันเป็นขยะเป็นสวะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างปัญหากับแหล่งน้ำของอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราหยิบทุกอย่างของอ่าสิ่งที่ทุกคนบอกว่าไร้ค่านำมาสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ จนปัจจุบันนี้นะคะ สร้างรายได้ในทุกๆวันรับคณะดูงานคนที่มาศึกษาในเรื่องของการบริหารจัดการผักตบชวาแบบครบวงจรว่าเราสามารถนำผักตบชวามาสร้างรายได้ และก็สร้างอาชีพให้กับชุมชนยังไงค่ะ
ค่ะเป็นศูนย์ฝึกมีชีวิตนะคืนชีวิตให้กับแหล่งน้ำแล้วก็ยังสร้างคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะด้วยคำว่าศูนย์ฝึกมีชีวิตคือเพราะเรามีชีวิตค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่เลือกเข้ามาศึกษาดูงานที่ศูนย์ฝึกมีชีวิตนะคะ
ค่ะ
ก็จะกลับไปมีชีวิตอีกครั้ง เพราะว่าได้รู้เรื่องราวของการนำผักตบชวามาสร้างรายได้ ก็อยากกลับไปเก็บ
ค่ะ
แล้วเอามาสร้างรายได้เหมือนที่เราทำ
ค่ะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะก็น่าจะได้ไอเดียหรือว่าแนวคิดนะคะในการที่จะนำเอ่อการที่ที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เนี่ยมีการทำการแปรรูปผักตบชวานะคะเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะคะ
ค่ะ เยอะมากมายแล้วก็เป็น
อ้อ
เรื่องราวร้อยเรียงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกอาชีพจากผักตบชวาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกำจัดขยะก็ได้นะคะช่วยให้คนในชุมชนได้มามีชีวิตได้มามีรายได้นะคะที่สำคัญเลยคือเป็นการช่วยโลกอะรักสิ่งแวดล้อมนะ
อ่าลดปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องของการใช้น้ำของผักตบชวาด้วยนะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทำให้ผักตบชวาหมดไปก็จริง แต่ก็ลดจำนวนทำให้เขามีจำนวนน้อยลง แล้วก็ทำให้แม่น้ำลำคลองสะอาดมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ศูนย์ฝึกชีวิตนะคะที่กศนหนองน้ำใสนะคะที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบเลยนะคะของการนำเอาต้นผักตบชวามาแปรรูปแล้วก็ต่อยอดจนสร้างมูลค่านะคะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะครูเต้ยเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่พาเราเรียนรู้นะคะผักตบชวาแบบครบวงจรเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ด้วยผักตบชวาเป็นปัญหาระดับประเทศนะคะ การบริหารจัดการที่จะ กำจัดนะคะ เราเปลี่ยนจากคำว่ากำจัดนะคะนำมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ก็คือการเก็บเขามาทั้งหมด แล้วก็บริหารจัดการแยกองค์ประกอบให้มีรายได้แต่ละจุดนะคะ เริ่มจากรากทำปุ๋ยนะคะ ต้นทำใย ใบทำจาน ต้นอ่อนทำอาหารนะคะ เปลือกฟองน้ำทำกระดาษนะคะ แล้วก็ทำกระถางแคคตัส ต้นสั้นนะคะ หั่นเป็น air bubble กันกระแทก หรือเอาเป็นที่ รองฉี่หนูแมว ตัวองค์ประกอบทั้งหมดสร้างรายได้มหาศาลให้กับชุมชนตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาของเรานะคะ มีผ้าทอมือผักตบชวานะคะ จานจากใบผักตบชวานะคะ air bubble กันกระแทกที่รองฉี่หนูแมว กระถางผักตบชวา แล้วก็กระดาษผักตบชวานะคะ บะหมี่หยกผักตบชวานะคะ ศูนย์ฝึกมีชีวิตนะคะ ติดต่อได้ที่เพจ กศน.ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
แค่ลองเปลี่ยนมุมมองแล้วลองคิดในมุมใหม่ ก็จะทำให้เราได้ใช้ประโยชน์มากมายจากผักตบชวา วัชพืชไร้ค่าที่ช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญยังช่วยคืนชีวิตให้กับแหล่งน้ำอีกด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุกถิ่นของดีบ้านฉันที่ไหน ห้ามพลาด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ